ขอเป็นบำนาญค่ะ
บำเหน็จครับ
ขอเรียกบำนาญจ้ะ
ชัวร์แล้วแชร์กับสำนักงานประกันสังคม สวัสดีค่ะ ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน และมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป คงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่า จะได้รับสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ จากสำนักงานประกันสังคมอย่างไรบ้าง วันนี้มีข้อมูลแบบชัวร์ๆมาแชร์ให้ฟังค่ะ การรับเงินบำเหน็จชราภาพ รับเป็นเงินก้อนครั้งเดียว แบ่งเป็น 2 กรณีดังนี้ค่ะ 1. จ่ายเงินสมทบน้อยกว่า 12 เดือน รับเงินบำเหน็จชราภาพเฉพาะในส่วนของผู้ประกันตน และ 2. จ่ายเงินสมทบตั้งแต่ 12 เดือนขึ้นไป แต่ไม่เกิน 179 เดือน รับเงินบำเหน็จชราภาพในส่วนของผู้ประกันตน รวมกับนายจ้าง และผลประโยชน์ตอบแทนค่ะ การรับเงินบำนาญชราภาพ จ่ายเป็นรายเดือนตลอดชีวิต จ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน ได้รับเงินบำนาญชราภาพ20%ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ก่อนสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน จ่ายเงินสมทบเกินกว่า 180 เดือน ให้ปรับอัตราเงินบำนาญชราภาพ เพิ่มอีกร้อยละ 1.5 ต่อการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน กรณีถึงแก่ความตายภายใน 60 เดือน จ่ายเงินบำเหน็จแก่ทายาทเป็นจำนวนเงินเท่ากับเงินบำนาญชราภาพเดือนสุดท้ายที่ได้รับจนครบ 60 เดือน กดติดตามสำนักงานประกันสังคมทุกช่องทางไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องสำคัญๆค่ะ
สำนักงานประกันสังคม
มีดีมาบอกไม่หลอกไม่แกง
สำนักงานประกันสังคมชัวร์แล้วแชร์เลย
สำนักงานประกันสังคมชัวร์แล้วแชร์เลย